ดังนั้นการที่จะเชื่อคำพูดของใครสักคนหนึ่ง ควรคิดพิจารณาให้ดี ไม่ใช่มองเพียงแค่เขามีความรู้ความสามารถเพียงเท่านั้น แต่มองถึงเจตนาที่มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม พร้อมที่จะสร้างสรรค์แต่สิ่งที่ดีงามและเป็นประโยชน์ให้กับสังคม โลก ใบนี้ก็จะมีแต่ความสงบสุข ความสามัคคีก็จะเกิดขึ้น ไม่มีการรบราฆ่าฟันกัน ถ้าทุกคนในโลกพูดแต่คำจริงและมีประโยชน์เหมาะสมแก่การทำความดีสร้างบารมีไปจนถึงที่สุดแห่งธรรม เราเนี่ยเป็นพี่น้องท้องเดียวกันนะจะต้องรักกันไว้เพราะโลกนี้เป็นโลกของเราเราจะอยู่ในโลกเพียงชั่วคราวเท่านั้นแหละไม่ช้าก็จะต้องแยกย้ายจากกันไปแล้วจ้า